สิ้นดาราอาวุโส ต้อไกรสีห์ สาเหตุเสียชีวิตสุดสลด เป็นอีกหนึ่งเรื่องเศร้าของวงการบันเทิงกับการจากไปของต้อไกรสีห์ นักแสดงอาวุโสชื่อดังที่อั้มพัชราภาไชยเชื้อเคยยื่นมือช่วยเหลือ หลังป่วยโรครุมเร้าหนัก ล่าสุดด้านเพจบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เป็นผู้แจ้งข่าวเศร้า โดยมีรายละเอียดว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณตาต้อด้วยนะครับ ดาราอาวุโส เกิดเหตุไม่คาดคิด ตาต้อลื่นล้มในห้องน้ำ น่าจะเป็นตอนเช้าของวันที่ สอง สิงหาคม เพราะทุกเช้าตาต้อจะออกมาทานข้าว ด้วยกันกับผู้สูงอายุในบ้านสุขสุดท้าย แต่เช้าวันนี้ตาต้อไม่ได้ลงมาทานข้าว ก็เลยให้เจ้าหน้าที่ไปเรียก แต่ไม่มีคำตอบจากในห้อง จึงให้เจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งปีนไปด้านหลังของห้อง พบว่าตาต้อมีเสียงร้องครางเบาๆอยู่ในห้องน้ำ เจ้าหน้าที่จึงรีบปีนเข้าไปเอาร่างของตาต้อออกมา มาพักที่ห้องโถงใหญ่ที่มีผู้สูงอายุรวมกันอยู่ในห้องนั้น แล้วจัดหาอาหารให้ตาต้อรับประทาน และเมื่อรับประทานอาหารเสร็จตาต้อก็ร้องด้วยความเจ็บปวด จึงนำตัวส่งโรงพยาบาล เข้าห้อง ไอ ซี ยู จากนั้นประมาณอีก ห้า ชั่วโมง ตาต้อก็จากไปอย่างสงบต้องขอแสดงความเสียใจกับลูกสาวของตาต้อด้วยนะครับ พรุ่งนี้มีรดน้ำผู้วายชน สิบหกนาฬิกาที่วัดหัวลำโพง ศาลาหนึ่ง ผมรับเป็นเจ้าภาพทุกคืนครับ จึงขอเรียนเชิญด้วยความเคารพสูง ผู้ที่เคยร่วมงาน ผู้ที่เคยรู้จักคุ้นเคยกับคุณตาต้อมาณที่นี้ครับ สวดวันที่ สาม สี่ และ ห้า สิงหาคม ฌาปนกิจวันอังคารที่ หก สิงหาคม ส่วนเรื่องเวลาเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งอีกครั้งครับ สวดพระอภิธรรมเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางทีมข่าวต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ